พูดถึงชะตาแล้ว เธอจะรออะไรอยู่ล่ะ
นี่หรือเราก้าวพ้นช่วงชั่วนิรันดร์ตลอดกาล นี่หรือคือตัวตนเราที่เขาวางให้เป็น เจอว่าเราในบางมุมก็เริ่มเปลี่ยนและภาพเริ่มดูชัดเจน และคงเป็นตัวจริง ที่เห็นในวันนี้ จากที่เราได้เคยทำได้เจอและผ่านพ้น จากเส้นทางที่ได้เลือกคนทั้งร้ายและดี ความสดใสเหงาทั้งเศร้าและก็สุขหมดทุกเรื่องราวที่มีได้คืนมายังที่ที่คู่ควรกับฉัน จากนี้ไม่มีเส้นกั้นขีดฉันให้ต้องรอและไม่มีหอคอยกักกัน และเมื่อชีวิตช่างกว้างไกลไม่มีวันได้สุขสันต์มีกันและกันชั่วการแน่นอน
และแล้วก็ถึงวันนี้ในที่สุด ตอนจบอันแสนสุขตลอดกาล
สำหรับทุกคน
ราพันเซลกลายเป็นราชินีตามที่ชะตากำหนด
และอย่าลืมว่าหัวหน้ายูจีนฟิสเฮอร์เบิร์ตดูแลกรมกองได้รัดกุมที่สุดที่โคโรนาเคยมีมา
ฉันเอาหน้าคนเดียวไม่ได้ซันชายต้องขอบคุณม้าผู้ช่วยมือขวาสุดเข้มงวดไวเรียนกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์หลวง <coughs> ผู้เชี่ยวชาญ
ยูจีนเขาเป็นวิศวกรหลวงมือฉกาจ และเพราะเขาโคโรนาถึงเป็นอาณาจักรแรกของทั้งเจ็ดที่มีน้ำร้อนให้ใช้
และขอบอกเลยนะทุกคนผมนุ่มสลวยที่เราจะได้เมื่ออาบน้ำร้อนมันคุ้มค่าสุดๆกับ การระเบิดเป็นครั้งคราวและอาจไม่เชื่อกันว่าแลนซ์รับแองกรีกับแคทเธอรีนาเป็นลูกบุญธรรม
ซึ่งเด็กๆตื่นเต้นกันมาก
แม้แต่หลังจากรู้ว่านามสกุลใหม่ตามกฎหมายคือชนิสส่วนพ่อของฉันได้แรงบันดาลใจจากจิตวิญญาณของราพันเซลจนตัดสินใจกลับบ้านไปสร้างอาณาจักรมืดขึ้นใหม่และเราไม่ขาดการติดต่อกันอีก
ในทางหนึ่งทุกคนต่างก็ค้นหาที่ที่เป็นของตัวเองเจอ และในตอนท้ายเราทั้งหลายได้ถึงบ้าน
ได้สุขสันต์มีกันและกันไป
ได้สุขสันต์มีกันและกันไว้
ได้สุขสันต์มีกันและกันไป